สวัสดีค่ะ พี่อีฟค่ะ
น้องเค้กค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้นะคะเราสามพี่น้องนะคะ ก็จะมาเล่นเกม
X O
X O
มันเป็นเกมประมาณไหน ใครรู้บ้าง
ประมาณแบบว่ามีถ้ามี X มี O แล้วถ้า X ชนะก็คือชนะ
คือถ้าเรียงกันสามอันน่ะ ชนะ
ชนะ
ชนะซ้ายขวาตรงก็ได้
เคยปกติอ่ะ เราสามคนเคยเล่นกันในกระดาษใช่ไหมใช่เอา
ใช่แล้วก็ในเกมมือถือ
เหรอ
มีของเล่น
ของเล่นพี่อีฟซื้อมาจากในโลตัสรู้สึกจะอันละสามสิบบาทหรืออันละยี่สิบบาทนี่แหละ เรียงเนี้ย XOXO อ่ะสามอันติดอ่ะ
วิ
ก็คือได้เลย
มันแหวเลยอะ
พร้อมไหม
หอม
ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนี้นะคะ ต้องไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่อีฟก่อนตามขั้นตอนแบบนี้เลย เพียงน้องๆนะคะ กดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่อีฟด้วยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะน้องๆ ที่อุตส่าห์กด subscribe ให้พี่อีฟนะคะ มาเริ่มเลยนะ อ่ะ พี่อีฟกับพี่ข้าวเล่นก่อนนะ
ละ
มาเริ่ม
แล้ว
ถูก อ่ะ พี่อีฟเริ่มก่อนนะ พี่เอาเป็น X ละกัน ใครแพ้เขียนหน้านะ
โห
อ่า ต่อเลย
เขียนหน้าด้วยอายไลเนอร์
หืม อืม เฮ้ย ชนะแล้วเย้
พีชนะ
เย้
ข้าวข้าวไม่รู้เหรอ
ฮะ
ข้าวไม่เห็นใช่ปะ
มันไปได้สองทาง
เห็นมันไปได้สองทางหนูเห็น
อ๋อเหรอ
อุ้ย
ต่อไปเดี๋ยวก่อนเอาลิปสติกมา
ต่อไปตาหนู
ใครที่ใครที่มีโอกาสได้วางตรงกลางวันเนี้ยจะจะได้ได้สองทาง
ลิปสติกมา ได้เปรียบ เดี๋ยวก่อนนะ ทาหน้าข้าวก่อน
หนูต้องทาหน้าเหรออย่าทาเยอะนะ โอเค
มา ต่อไป
ตาหนู
ไปยิงฉุบกันว่าใครเล่นก่อน อึด อึด โอ้
ตาหนูหนู หนูขอ
ย
X
อ่ะอ่ะอ่ะ พี่อีฟนะคะ ยากอะเนี่ยบอกตรง
หนูไม่ค่อยเก่งเลย
อ่ะ เคมีการมองหน้าพี่อีฟนิดนึง เพื่อนน้องๆทางบ้านนะคะ ลุ้นด้วยนะคะ ลุ้นด้วยนะคะ เดี๋ยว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  อันนี้ก็เจ้าดิ ไม่มีใครได้ใครเสีย
ไม่มีใครได้
อ่ะ เอาใหม่นะล้มก่อนล้มก่อน
เอาใหม่
อ่ะ
อะไรชนะ
อะไรอ่ะ เขาห้ามคิดนานใช่ป่ะ เอ็กโอ อ่ะ เขาต้องเขียนลงเลย เจ้าอีกแล้วอ่ะ ตอนเนี้ย
ไม่เจ้าเคชนะ
โอ้
อ้าวว่าเค้กเขียนมีเอฟ
อ่ะ โหเผลอแป๊บเดียวเองอะโดนเลยอะโอ้ยเค้ก
เป็นคู่กัน
อ่ะต่อไปข้าวข้าวกับเค้กนะคะศึกครั้งนี้นะคะหนึ่งสองสามอ้าวข้าวเริ่มก่อน เร็วๆนะครับอย่าคิดนานนะครับเกมนี้นะครับ อ้ายเค้กเก่งว่ะ อ่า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 
เออแพ้อะโหยไม่คิดเลย
อ่ะไปไป อ่ะสองแล้วนะเดี๋ยวก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม
ซ้ำ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยพี่กับเค้กเอาไหมเดี๋ยวเพิ่งหนึ่งสองสาม
อ่ะ ก็บอกว่าสามคนไง
สองคนพี่ชนะเค้ก อืม เอา อืม เจ้าอันนี้เจ้า
เจ้า
เอา
เอาใหม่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 
มา
ซ้ำเอ้ยพี่โดนอีกแล้ว
บวกไอ้ x นี่นะ
อืม อุ้ยแพ้อีกแล้ว
อ่า
ลืมมองอ่ะ อื้อหือเยอะอย่าเขียนเยอะนะ อ่ะต่อไปตาข้าวกับเค้ก
อืมแพ้แก้ว
เอานะ
เย้
อ่า อ่าอ่าสองซ้ำอ่าข้าวได้อีกแล้ว
อืม
อ้าวเค้กชนะเย้ ข้าวมัวงงอยู่กับฝ้ายเลย
ชนะตอนไหนเนี่ย
ข้าวมัวงงอยู่โอเคเราสามคนนะคะก็แข่ง XOXO เดี๋ยวดูแต้มบนหน้าใครเป็นคนชนะ
หนู
เค้กเค้กแบบไหวพริบดีสุดพี่ยังแพ้เด็ก ไม่ได้เรื่องเลยนะต้องไปฝึกมาใหม่นะคะน้องๆนะคะเคยเล่นเกม XO ไหมแล้วก็ใครที่ที่มีแบบว่ามีเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคอะไรเจ๋งๆอ่ะอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอพี่อีฟด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย